อือหือขนมตาลนะครับ มีสีเหลืองอ่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็สีเหลืองอมส้มนะครับ สวยงามทุกสีอร่อยทุกสีนะครับ แล้วเคล็ดลับทำกินทำขายได้เลยนะครับ เข้าไปรับชมกันเลยนะครับ กับ จ๊ะเอ๋ channel ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ สูตรนี้เป็นสูตรทำขายนะครับ ยายคำภูของเราคนเก่งนะครับผม อ่ะนี่คือแป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโลนะครับ ใช้เนื้อตาลหกขีดนะครับผม กะทิเนี่ยหนึ่งกิโลเราจะค่อยๆเทลงไปเติมลงไปนะครับ เราจะไม่เททีเดียวนะครับ ส่วนผสมให้เข้ากัน นวดจนกระทั่งเป็นเนื้อครีมนะครับผม นวดจนเป็นเนื้อครีมนะครับ วิธีการเก็บเนื้อตาลยีเนื้อตาลเราก็ทำให้ดูแล้วนะครับผม ถ้าทำอย่างนั้นเราสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานเป็นปีเลยนะครับผม เนื้อตาลเราก็เอาไปแช่แข็งได้นะ เรามาทยอยใช้ อันนี้คือหกขีดนะครับ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วก็กะทิมันๆหัวกะทิเนี่ยอีกหนึ่งกิโลกรัมนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใกล้จะเป็นเนื้อครีมแล้วครับทุกคน จะใช้ไม้พายก็ได้นะครับ หรือภาชนะอะไรก็ได้ แต่ว่าใช้มือดีที่สุดนะครับ ล้างมือสะอาดแล้วนะครับผมจะเป็นครีมเลยนะ แล้วเราจะมาใส่น้ำตาลนะครับ ผงฟูเกลือกันนะครับผม ครับ เริ่มเป็นครีมดีแล้วเนาะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ ประมาณหกร้อยกรัมหรือหกขีดนะครับ ถึงแปดร้อยกรัม ถ้าชอบหวานมากก็แปดร้อยกรัมนะครับ ถ้าชอบหวานน้อยก็ประมาณ
ตาลมันก็หวานอยู่แล้ว
หกขีด หกขีดนะครับ แล้วก็เกลือป่นตัดเค็มสักนิดนึงนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ทุกคน หนึ่งช้อนชานะครับ เราขยักกะทิไว้นะครับ เพื่อที่จะใส่ทยอยใส่ให้มันละมุนนะครับ ละมุนอย่างนี้เลยนะครับสำหรับผงฟูนะครับ เราใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะ หรือซองละสิบบาทในยุคนี้นะครับ ใส่หมดซองเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ นวดส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ โดยยายคำภูนะครับ เติมน้ำกะทิลงไปอีกนะครับหมดแล้วน้ำกะทิครับ ก็มีหลายคลิปนะครับ บอกว่าให้คนไปในทางเดียวกันนะครับ อย่างนี้เนาะ เพื่อความสะดวกนะครับ แล้วก็ละมุนเข้ากันดีนะครับ แต่จริงๆคนไปคนมาก็ได้นะ แต่มันจะคนไปคนมาทำไมล่ะครับ ไปในทางเดียวกันเลยนะครับ จะคนซ้ายคนขวาก็ตามถนัดเลยนะครับผม ยายคำภูก็คนไปทางซ้ายนะครับ ด้วยมือสองมือนะครับ ที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น คือหัตถาครองพิภพนะครับ ทำขนมให้ ลูกๆกินจนโตนะครับ ลูกหลานกินนะครับทำอาหารกินมาก่อนนี้นะเราก็มาแบ่งปันสูตรนะครับ เอาไปปรับลดเรื่องความหวานนะครับ อันนี้ พอใส่ส่วนผสมครบแล้วนะครับ ผมละมุนแล้ว เราก็จะพักไว้นะครับ ทุกคนพักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ให้ ผงฟูกับเนื้อแป้งน้ำตาลส่วนผสมทุกอย่างนะครับกะทิเข้ากัน นะครับ ฟูดีขึ้นครับก็จะฟูขึ้นมาเล็กน้อยแล้วเราก็จะนำไป ใส่กระทงนึ่งได้เลย ในระหว่างรอหนึ่งชั่วโมงเราก็มาขูดมะพร้าวสำหรับโรยขนมตาลแล้วก็มาทำกระทงกันนะครับผมใครยังทำกระทงไม่เป็นบ้างก็มาดูกันนะครับ ตัดกระดาษเป็นรูปกลมๆนะครับเป็นพิมพ์ขนาดที่เราจะใช้นะครับผม เอาขนาดที่เรา ขายนะครับเราจะขายอันเท่าไหร่ห้าบาทสิบบาทนะยุคนี้ ถ้าอันเล็กๆนะครับแล้วแต่นะครับอันละสองบาทสามบาทก็อันเล็กนะครับแต่นี่เราทำอันใหญ่นะครับอันละห้าบาทนะครับผม เย็บกระทงนะครับ ตัดให้เป็นกลมๆก่อนนะครับผม อ่าได้เป็นชิ้นกลมๆแล้วนะครับ ครับเห็นลายเห็นลายใบตองไหมครับเราจะไม่เอาไว้ลายเดียวกันนะครับผมเราจะสลับลายเป็นลายขวางแบบนี้เนาะ แต่ว่าเราจะใช้ด้านด้านในนะครับผม ขวางแล้วก็เย็บนะครับ จับมุมนะครับ พับ เย็บเอาลูกแม็กไว้ อย่างนี้เนาะ ฝั่งตรงข้ามนะครับผม จะทรงสูงทรงต่ำแล้วแต่การจับ การพับนะครับ เย็บสี่มุมนะครับผม เห็นชัดไหมครับทุกคน อึ๊บ ก็จะได้แบบนี้นะครับ สำหรับมะพร้าวมะพร้าวที่เราขูดไว้นะครับใส่เกลือประมาณสามหยิบมือก็พอนะครับผม หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะใครไม่ชอบเค็มก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะครับ เราจะโรยนะครับ หน้าแล้วก็นึ่งไปพร้อมกับนึ่งตาลเลยนะเพราะว่าให้เขามีความสุขอ่ะเขาจะไม่บูดง่ายนะครับผม หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเราก็จะมาตักนะครับเนื้อตาลที่เราพักไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับใส่ประมาณเศษสามส่วนสี่นะครับ เศษสามส่วนสี่ของกระทงนะครับผม เนื้อตาลจะมีสองสีนะครับสีเหลืองอ่อนคือคลิปนี้นะครับแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนะครับผมก็จะเป็น เหลืองอมส้มนะครับเหลืองอมส้ม ลูกตาลของเรามีสองสีนะครับ จำไว้นะครับท่านผู้ชมใครที่เคยทำหรือเออท่านที่ยังไม่เคยทำนะครับผมท่านที่เคยทำก็จะทราบนะครับว่าเศษสามส่วนสี่ของกระทงนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะฟูขึ้นมานะครับเวลาเราไปนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่นะครับมะพร้าวที่เราขูดนะครับจะใช้มะพร้าวทึนทึกหรือมะพร้าวแก่เลยก็ได้นะนี่เป็นมะพร้าวแก่เลยนะครับมันจะมันมาก โรยเกลือสักนิดเดียวนะครับหรือโรยตามชอบนะครับของแต่ละคนนะครับ สวยมากเลยนะครับนี่คือสีเหลืองทองลูกตาลสีเหลืองอ่อนนะครับผม เสร็จแล้วเราก็นำไปนึ่งกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำซึ้งนะครับเราทำกี่ชั้นทำกินทำขายเราก็เอามานึ่งได้เลยนะครับ ปิดฝานะครับใช้เวลานึ่งประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับทุกคน ฟูสวยมากเลยนะครับสีเหลืองนะครับนี่เป็นเนื้อตาลสีเหลืองอ่อนสวยมากนะครับเหลืองทองนะครับดูควันกรุ่นเลยเราก็จะปิดแก๊สนะครับ นำไปจัดจำหน่ายทำกิจทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้โชคดีมีความสุขครับทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ